สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็ อยู่ใน แปลงของ ท้ายเขื่อนนะครับ ที่จะตัดจำหน่ายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตอที่ 2ที่3แล้วนะครับ ก็ พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ ท่านใดก็สนใจก็ โทรมาได้นะครับ เขา อายุเขาได้แล้วนะฮะ ความสูงก็2 เมตรกว่าเกือบ3 เมตรนะครับ ความสวยงามของเขา สวยงามมากนะ ถ้า ลุงอิดมีวัวเนี่ย สุดยอดนะครับ นี่นะฮะให้เห็น ความสมบูรณ์ของเขา กอหนึ่งก็เป็น10-20 ต้นแหละครับ นะฮะ 10-20 ต้น ข้อเขาจะยาวนะครับ ข้อหนึ่งข้อหนึ่งจะยาว ไม่เหมือนที่ปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่นี่เขากำลังอวบนะฮะ นะครับ อันนี้ข้อจะยาวขึ้นแล้วนะครับ โอ้สวยสวยครับสวย สวยงามครับ นี่นะครับ ต้องรีบตัดแล้วนะครับ เพราะว่า เดี๋ยว เพชฌฆาตสี่ขาจะมาจัดการ หนูไงครับ หนูเยอะมากเลย นะฮะนี่ฮะสวย สวยจริงๆครับ ตัดจำหน่ายได้แล้วครับเนี่ยนะครับ สวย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  นี่ฮะ ก็กำลังพอดีครับ ขนาดนิ้วโป้งมือ นะครับ นี่นะครับ ท้ายเขื่อนนะครับจำหน่ายแล้วครับ นี่แหละครับ ความงามของท้ายเขื่อนเขานะครับ ท่อนละ2 บาทนะครับ สูง3 เมตร โทร มาสั่งซื้อได้นะครับท่อนละ2 บาท ค่าส่งอีกต่างหากนะครับ ที่เบอร์โทร 081-204-9151 นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ 081-204-9151 นะครับ นี่นะครับ ความสวยงามของเขา โอ้งามมากนะครับ งามอวบขาว นะฮะ ไปเป็นท่อนพันธุ์ได้เหมาะสมมากเลย ท่านที่ปลูก ต้องการ โปรตีนที่สูงในตระกูลเนเปียนะครับ 18% เนี่ย วัวชอบมากที่สุดนะครับ ผลผลิตก็ ต่อไร่ก็ ให้น้อยกว่า นรกจักรพรรดิหน่อยหนึ่งนะครับน้อยกว่าปากช่องหนึ่งแต่ว่า ความอ่อนนุ่มนะครับความ กรอบความหอมหวานและโปรตีนนี่สูงกว่านะครับ ครับยังไงก็อย่าลืมติดต่อมาที่เบอร์โทร 081-204-9151 นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ